มึงไปหาคนแก่ๆนั่นแหละ
เฮ้ย หนี
อยู่ด้วยกันได้แบบไม่นานอ่ะ นั่นแหละถ้าได้พวกนั้นมากกว่า
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
อะไรพี่มันโง่ไอ้เหี้ยพี่มันโง่
เนื้อตึงๆ
แล้วพี่เอกกูไปไหนอะ
แทปเปอร์เหรอ
กูอยู่ กู
ตอนนี้สุกใช้ทุก
เปิดกล่องอยู่บ้านใหญ่
เปอร์คือบ้านใหญ่
คนมันไม่ได้การสู้
ใช่เหรอ ไอเปอร์เหรอ
แทปเปอร์
วางแล้ววางข้างล่างแล้ว
ให้อยู่ข้างล่างเหรอ
ทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กู
ใช่
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่
วางข้างล่างหนึ่งอัน
ทำอะไรพี่กู
วางไว้ตรงนี้อีก
เฮ้ย
ไปไหนของมันไม่รู้อะเดี๋ยวแกให้
ใต้บ้านเล่นมาได้ใต้บ้านเล่นมาได้
เฮ้ยเจอกู
บ้านอยู่ไหนอะ
ตรงตรง
กลางแมป เจอกูกลางแมป
ตรงตรงนี้อันหนึ่งพี่เอกได้ยินมันตรงไหนวะ
จะกลัวข้าวพี่น้อง
ตรง ฝั่งซ้ายอะเสียฝั่งซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินยัดไม้ว่ะ
เปิดกล่องก่อน
โอ้โหโดนด้วย
โอ้โห
อุ้ย
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะ
ผมจะขึ้นบ้านใหญ่นะ
ทำน้องเหรอ หนี
ข้างล่างอะมีปะอันหนึ่งอะเอ้ยอยู่นี่ มาวางก็อันเดียวใช่ป่ะพี่
ธรรมดาอันเดียว
ดิ้นหมดแล้วบันใหญ่อะ
กูทำเฟซก่อน
ย่า
ได้แน่นอนเหรอ
พี่บล็อกหน่อยบ้านใหญ่
ที่อะไรมันก็พับ
บ้านใหญ่ไม่ใช่เบนเมนต์
มีดินฮุก
ไหนพี่ผมมาแล้วอยู่ใต้บ้านใหญ่พี่อยู่ข้างล่างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไม้รอบสั้น
หัวปั่น
เฮ้ย
สะพาน
ไม้รอบสั้น
2 ล้านในโรมัน
ไอย้อน
สวยพี่
กลางแมปมีแผ่นเดียวกูพับไปแล้ว
ไอ้เบ็ดเมนอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านฟ้า
เออ
ชอบอ่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะมาทีเนี้ย
มาแล้ว
โอ้ยบ้านเล็กพับแล้วแน่เลยโอ้ย
เอามึงเอามึงเอามึง
กูพับกูไม่สนอะไรกูไม่สนลูกใครกูพับเลย
เอ้ยเดี๋ยวกดตัวจริง เฮ้ย
บ้านอยู่ทางขวากลาง
พับเลยกูไม่สนลูกใครทั้งนั้นดีทุกไม่ต้องใช้แล้วกู ขอแค่กูจุก ไม่ใช่ไม่มีทางขึ้นข้างบน
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในเล้าไก่
ถูกเปีย
แอบลองกุ๊กกุ๊กกุ๊กว่ะ
ไม่
ใช่กุ๊ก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 
ไอ้เหี้ยมันทุกเลย
นานๆกูจะเห็นไอ้เตย่าเล่นนะไอสัตว์ไก่ร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กป่ะ
เฮ้ย
กูจะรั่ว
เพลงมา
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยล้มแล้วกลางแมป
ฟ้าที่ฉันถนัด
เจ็บสอง เจ็บสอง
หลบหลบหนี
ได้ทีหนึ่ง
มึงไปขอบแมปเลยโนไปขอบแมปทางซ้ายเลย
เจ็บสองแล้วเลย
หนีก่อนเลยหนีแล้ว
เดี๋ยวกูรอถอนเสาให้
ได้ทีหนึ่ง
หนีแล้ว
ไปขอบแบบ
ได้ทีหนึ่งได้ทีหนึ่ง
เออเดี๋ยวกูรอถอนเสาให้กูรอถอนเสา
ได้ทีหนึ่ง
หนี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 
ตรงนี้ให้มันมาให้มันมาเถอะ
ขอย้อนไม่ต้องถอนแล้วพี่
มาป่ะ มาป่ะวะ สวยไอ้ไปขอบก่อน
สวย
แล้วไอยอนชอนเอาให้
โอ้ยเหี้ย
ไอยอนชอนเอาให้
ทียาว
จุกเด็ก มันใหญ่
ขำอะไรยอน
ดีครับ
ไม่มาแค้นกูจัดเลยว่ะ
อันตยาปั่นไหนอะ
บอนฟ้า
ไอ้หน้าบ้านฟ้าเหรอ
ใช่
พี่โนต้องให้ผมฮิวแล้วพี่จะหายตัว
เรายังมีเฟืองอยู่มาปั่นด้วยกันหน่อยดิเครื่องสุดท้ายซ้ายล่าง
นี่ไงกูมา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 
พี่โนพี่กระโดดลงรูมาเดี๋ยวผมฮิวให้
โอ้ยไม่ใช่
โดดลง
ไปเดี๋ยวจุก
มันตื่น
เลยพี่
เด็กก่อนเดี๋ยวจุกเด็กก่อน
อ่านมาเหี้ย
นี่หลังวันฟ้ามีเครื่องหนึ่ง
เพียงแค่ผมแบบว่าสัมผัสตัวพี่พี่จะหายออกจากแมป
จริงเหรอ
จริงผมรออยู่ตรงรู พี่โดดลงมาแล้ว
นี่
กูล้มมาดิ
พี่
ปริง
รูหนึ่ง
ลากเลย
พี่พับไม้
รุ่นนักคะแนนเลือกตั้งมากอ่ะ
อุ้ย ถ้ากูพับกูโดนแน่
โอ้ย
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยพูดแรงเลย
เอา
กูหายไปแล้วย้อน อยู่ดีกว่า
เฮ้ย
ไม้ข้างบนหมดแล้วนะ
แต่ย่าสายล่างอีกเครื่องนึงแต้มปั่นไม่เต็ม
แม่งสุ่มไม้มาโคตรน้อยเลย
แล้ว skill check มาพอดี ไม่เต็มเหรอ
ไปรอเลยไม่เต็มนี่ไม่เต็ม
ไม่เต็มจริงพี่ผมว่านะ
ย้อนอยู่ไหนอะ
killer อะไอ้เหี้ยไม่เต็ม
ทำไมบ้านเล็กถึง
ผมอยู่
กูเจ็ด
อะไร
ซ้ายล่าง
เรียกว่าฟ้าเขาเรียกมานานแล้วแบบเนี้ยเขาเรียกตามเขา
ไอยอน ไอยอนมาว่าเขาอ่ะ
มา
ลาก
แล้วผม
ลาก
แล้วเปิดชื่อเปล่า
แล้วผมให้ดู
ลากเลย
ก่อนไปก่อนแอก
เปิดไงผม
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วผมปัดให้ดูเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
แล้ว killer ไม่วางแถบเลยเหรอ
แต่มันกุ๊กกุ๊กกุ๊กว้าว
หลบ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  ไปหลบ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 
ได้ใครอ่ะ
เฮ้ยหลบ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 
ได้มึงอะ
อยู่กูบ้านฟ้ามีแท็บมา
ก็หลบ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 
กูพับไปแล้วบ้านฟ้ากูไม่รู้ว่ามีไหม
ให้เขา พิมพ์อะไรวะ
หลบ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 
เอ้ยมันงงอะไรวะทิปเครื่องทิปเครื่อง กลับไปเครื่องนู้น เอ้ยไม่เอาไม่เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปสองคนนี้ปั่นกันเลยพวกมึงสองคนไอ้เหี้ยแต้มปั่นกูยังไม่เต็มอยู่ดี
นี่เรา save กันทำไมวะเนี่ยทีนฮุกก็ไม่ได้ใช้
มันไปไหนไม่รู้
ไม่ไหวแล้วงี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวครับสวัสดีเนาะ
เฮ้ยไอยอนไอยอน <laughs> ตีไม่โดนได้ไงวะ
เคาน์เตอร์
ยอนที่ทุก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 
พี่มันเห็น
ตอนไหนวะ
เอซุปเปอร์ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวโนวัน
อ่า โอ้โหไอ้เหี้ยไม่หันไม่เลย
ได้เอ๋ข้างหน้าแล้วก็วนมาทีนึง เฮ้ยเซฟเบส
No one no one no one
เซฟเบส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 
นี่ไงเจ๊
no one no one กูพังอยู่กูพังอยู่กูพังอยู่
ตะวันอยู่ไหน
ไปแล้วจู้ยมันรอพี่มันรอพี่มีไม้ด้วยวะ
เอ้ยมาเอากูขึ้นหน่อยไอ้เซียมาเอากูขึ้นหน่อย
เออเอา
เฮ้ย
สายยากดิยอน เบนเบนไอ้
เดอะเบสปั่นเหรอพี่
โอ้โห แต่เซฟเบสด้วยไง
ใครทำอะไรตรงนั้นวะโนวันเหรอพี่
เหี้ยเหี้ยตัวเหี้ย
No one no one
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวโคตรโกงเลยไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรโกงเลย
เดี๋ยวให้เซย่าไปบล็อกเดี๋ยวให้เซ
จะไปบล็อกดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโกงที่ผายเลยไอ้เหี้ย
ย่าไปบล็อก
แต่กูฮิวเองกูฮิวเอง
ไอโนมาฮิวกูตรงกลางเซย่าไปบล็อกเลย เดี๋ยวให้
ผมปล่อยมือไม่ได้พี่ฮิวอยู่
กดหัวจับหัว
อยู่ไป
จับหัวเลย
เซย่าไปบล็อกเลยเดี๋ยวพี่ร้องหลัง
มันเซ็ตแท็บแล้วป่ะ
ไม่ได้เซตมั้ง
ไอยอนชอน
หืม
หมูหมูนะหัวหมูนะ
มึงแท็บเปล่า
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ตัวเหี้ยมาแล้วตัวเหี้ยมัน
ไม่มีเปล่า จะบอกว่า
ประตู
มาอีกแล้ว
กูโดดมาเป๊ะแปะโดน
ไหนเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดเลยเอา
แท็บนะ เอาไปไหนอะไม่อยู่ไหนอะ
อ่า
กลับมาแล้วไอยอน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
<laughs> มาแล้ว
ยังไม่ได้เปิดประตูเลย
เปิดเลยโนเปิดเลย
ไอยอน
ประตูอยู่ไหนอะพี่
กูถอนเสา
ประตูไอเซย่าเปิดประตูซ้ายล่างเซย่า
อยู่ไหนวะ
เออรอบล็อกผมอยู่บล็อกไอยอนอยู่
โอเคงั้นกูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้มาหนึ่งซ้ายล่าง
บอกมาก่อน
เอามึงไม่ไปฮะแล้วกูโดนเต็มๆไอยอน
เอ้า
พี่
เออกูอยู่ใจเย็นนี่
สวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเจ้า
เอา เอา ไอยอน
เอ๊ะ
กูด้วย
ไอ
เอ๊ะ
ไอยอนจะ
พี่
พี่เอาอะไร
ตายแล้วผมกูต้องบล็อกไอยอน
ไม้
บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนไม่เป็นไร
กูต้องบล็อกไอ
เออบล็อกมาเลยบล็อกมาเลยบล็อกมาเลยเออ
เออไปอุ้มพี่เอก รถไปเห็นรถไปสี่แล้ว
นี่ก็
โอ้โห
เพิ่มไปอีกหนึ่ง
อันนี้ก็โดนหลงเข้ามาในโดมกูอะ
เฟสแรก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 
ไม่ได้น้ำ โอ้ย
มันลากไปไหนวะ
เออ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ได้ เออ
ไอ้โนด้ามาช่วยกูอ่ะ
พี่โดนตรงไหนอะ
เอ้ยไปวาง
ได้แล้ว
ตรงประตูนะ
วางตรงประตูมึงต้องวิ่งมาช่วยกู
ประตูบนกลางเสร็จแล้ว บนกลางเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้ยอนพาไป
ผมมีที่ทุกพี่
อะไร
ขอแค่เปิดประตูให้ผม
ทำเหี้ยอะไร
ไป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 
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
ไอ้แซ่ผมเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไปไปไกลๆก
ไมู่ได้วะ
ตอนนี้ผมเยอะ
นี่ไงไอ้สัส นี่ไง
ตูบนกลางอะเสร็จแล้ว
ย้อนอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้สะพาน
แล้วมัน
โอ้แหลกแหลกแหลก
เท
ว่า
ที่อะไรเนี่ยแหลกแหลกที่อะไร
สอยู่ตรงนี้เทสอยู่ตรงนี้ซ้ายมืออ่ะ มีอันนึงไอ้ย้อนเห็นปะ
ไอออนมึงเอา perk อะไรมา
ไอ้ย้อนมาดิมาดิมาดิ
ออกไปจากตัวกูออกไปจากตัว
เฮ้ยมันได้ปะเนี่ย
อย่าเจ็บ
กู
ได้ได้ได้
ออกไปจากตัวกูเลยมึงอ่ะ
เอ้ยออกเลยออกเลยออกเลยข้างบนอะ
เฮ้ยโหไม่มีไม้พี่แล้วไก่อ่ะ
เอ้ยเอ้ยไอเขียง
ไอ้ย้อนตายละ
ไอโน
มา
ไอออน
ไปบล็อกไอโนไปบล็อกโอ้
แล้วเก่งขนาดไหน
มาดิ
โห
เชียววะ
มาดิมาดิกูดิสอยู่ตรงประตูอะ
อ้าวออกดีรออะไรอะบนกลางไปดีครับ
ออกเลยพี่ออกเลย
เก่งขนาดไหนเก่งขนาดไหนเชียววะ
กูดิสอยู่ตรงประตูมีแค่ประตูเปล่า
โอ้ยโอ้ยตะยามาช่วยกู
เย้
ตายไปอีกตัวนึงแล้ว
ตะยา
เอ้ย
ตะยาบอกให้โยนเร็วบอกให้โยนเร็ว
บอกอะไร
ไอ้ตะยา
ถอน เย้
เออกูไปเอ้ยเอ้ย
ไม่เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้โน
ไว้
โอ้พี่เอก
บล็อกเร็ว โอ้โห กูโดดตู้
โอ้
มันได้ไม่ได้เซฟเบส
เอาแล้วกูต้องทำไงอะ
อะไรวะเนี่ย
มันมาทำเหี้ยอะไร
มึงต้องรอไอ้โนมึงต้องรอ
แล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
เหี้ยอะไร
มึงรออย่างเดียวมึงต้องรอยูเตย่าให้เตย่าโค้ชให้เต็มก่อน
เหยียบเหรอ
กูเหยียบแถบสองอันใน
เฮ้ย
เฮ้ยออกไป
เหี้ย
แป๊บนึงจะกูคานไปตรงนี้
โนมึงต้องรอมาช่วยกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยก่อน
ผมไม่รู้ว่ามีแถบ
มาวางประตูไปดึงเลยตอนนี้จังหวะนี้
ไอ้โนไอ้โน ไอ้โน
กูมาแต่กูมีที่ทุกข์
เออ
กูมาสอนไป
เหี้ยอะไรเรามีอะไร
มันกลับไปแล้ว
กูไปก่อน
เรา
ไปก่อน
มาวางไว้หน้าตรงประตูอะ
มีอะไร เฮ้ย
ผมไปเอาไอ้เตย่าเอง
ออกไปตัวกูมึงอ่ะ
เอา
เออดีแล้วมึงไปล้ม
ไล่พี่เอก
มึงโดดหน้าต่างกลับมาล้มแถวๆนี้ดิ
ไม่เข้า ไม่
ไม่ไล่
จะได้
เข้า
กู
วิ่งออกได้
ไอ้กูมีที่ทุกข์
ไม่เข้าอยู่
โอ้
กูมีที่ทุกข์พี่เอก
ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ไอ้สัตว์โอ้ย
กู
ไอ้เหี้ยกูเหยียบแถบสามอันมันวางมาตอนไหนไม่มีใครบอกกูไอ้เหี้ย
สามรอบแล้วพี่ ไม่รู้
อ้าวทีม
มันก็ไม่มีใครโดนอ่ะพี่
ไอ้
มันก็ไม่มี
แล้ว แล้วย้อน
ออกไปจากตัวกู
รอเฮ้ยให้รอกูกูมีที่ทุกข์มีที่ทุกข์ หาไปประตูดีกว่า
แล้วไอ้ย้อนไปด่าเขาไม่เต็มไง
ไอ้เหี้ยแม่งก็แบบโอ้โหสรรหาวางนะกูจะ
ไม่ใช่
ตาย
เล่น
แต่อย่าปล่อย
แล้วมึงตายแล้วมึง
ชิวๆ
ตาย
ตายแล้ว
อย่าปล่อยตายนะกูยังไม่ได้ดิ้น
เออ
สกินเขายังล้นๆอยู่เลย
ล่อน
ออกไปจากตัวกูมึงอะ
ไอ้เหี้ยเขาล่อน
ปล่อยตายนะ
เขาอุ้มกูแล้ว
ไปนู่นนี่ไปนู่น
เขาล่อน
เหี้ยไปนู่นอยู่
โอ้แพ้ทางแถบไม่เต็มวะ
เฮ้ย
ใช่ย้อน
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแขวนสามเฟกกับแท็ปเปอร์แบบตัวล่อนๆ
โอ้ย นี่เลย
โอ้โห
ไม่ใช่พี่โอ้โหพี่แทนเจ็บแสบบ้า
โอ้วันนี้เลย ต้องมา
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ว่ามันวางวะ
ไอ้เจ๊อย่าเพิ่งตายมันหากูไม่เจอ
เอ้าไอ้เหี้ยเสือกไป เสือกไม่อุ้ม
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊มันหากูไม่เจอ
เหยี ยบ3 อันโดน3เฟสกูเหลือจะเชื่อ
ตายแล้วไอ้โหน
ไอ้เจ๊อย่าเพิ่งตายกูสัตว์เอ้
ไปหากันหมด
ย
พี่แต่ยาก
กูจะดิ้น
มาทำไม
อะไร
ก่อน
มาทำไม
เฮ้ยมันมาหากู
อะไรมันจะ
เฮ้ย
แล้วมันหากูแล้วมันหากูแล้วคือไปไอ้เจ๊ยมันพก
อะไร
อะไรรับไงอ่ะ
จบแล้วที่ทุกกูที่สะสมมานาน
แฮปปี้แถบ ปวดหัวเลย
เจ็บซะมึงอ่ะ
<coughs> ทั้งเกมไม่โดนตี เหยียบแถบ3 อัน3เฟส เหลือจะเชื่อเฮ้ยมันจะเล่นไงโนวะไอโนดิ้นมันเดซัดมันเดมึงโชว์เดมึงมีมองไม้อะมึงโชว์เด
เอ้ย มันแค้นผมไปซัดมันทั้งเกมเลยไง
นี่อ่ะซัดมาทั้งเกมขึ้นไปนี่ก่อนซัดมาทั้งเกม ขึ้นมาบนนี้ก่อน
มาทำไมอะไร
โอ้
ไอ้นี่มันเอาจริงไอ้นี่มันโหด มันเป็นแรปเปอร์ที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา ไอ้นี่ ผมบอกได้คำเดียว ตั้งแต่ผมเจอแทปเปอร์มาไอ้นี่โหดที่สุดดู add-on มันบอกไม่ต้อง
โอ้ยเหี้ยแมงมุมด้วยแมงมุม
ไอ้นี่บอกว่าสำหรับพวกมึง add-on ไม่ต้องเดี๋ยวกูเล่นเองแล้วดูมันเก็บ4
ที่ไม่ได้ตัวโกงเลยนะครับ
เฮ้ย ไม่ของจริง
แมงมุมอ่ะ
หัวกูจะปวด
ว่ะ ของจริงเกิน